โอ้มื้อนี้ฝรั่งได้หยังกินข้าวน้อจ้ะ โอ้ พี่น้องคะ
กินข้าวจ้า
อยู่ง่ายกินง่าย อันนี้อันปลาซื้อมาจากบิ๊กซี ปลาไข่นอร์เวย์31 บาท
Yes.
ซื้อมาย่านกินบ่เบิดก็เลยซื้อแพ็คหนึ่งค่ะ
Mm.
ไส้กรอกตั้งแต่มื้อวานไส้กรอกหมูบัดนี้ก็เอามาเวฟ เสียดายต้องกินให้เบิดนะคะตำไทยมื้อนี้ตำไทยค่ะ ผัดกะเพราหมูสามชั้นป๊าดผัดกะเพราหมูสามชั้นตำหมึกกรอบพ้อยหัวแต่เฮ็ดแล้วค่ะ อันนี้หนูเฮ็ดเองเด้อค่ะพี่ๆป๊าดเห็นแล้วก็น้ำลายสอตำหมึกกรอบ ซื้อหมึกกรอบมาจากบิ๊กซีก็เลยมาตำเองค่ะ ใส่อันใบหอมเปรย์น้ำเนาะจ้ะเนาะนี่ค่ะ เอามากินข้าวนำกันเด้อค่ะพี่ๆเอ้ยเห็นแต่ว่านี่ก็ได้ฝรั่งก็กินง่าย Easy life บ่
Easy life.
<laughs> Easy food easy life
Not expensive.
ไม่แพง
Mostly these are leftovers from 2 days ago. This and this was yesterday, and these two
วันนี้
Ploy make today. These two วันนี้
วันนี้ แต่อันนี้ก็คือเฮ็ดมื้อคืนนะคะพี่ๆคะไส้กรอกเฮ็ดมื้อคืนอันนี้ก็เฮ็ดมื้อคืนบัดนี้เฮาก็กินบ่เบิด
And yesterday.
เฮาก็อันมาเวฟแหมค่ะ มันเสียดายของเงินหายากเนาะพี่น้องค่ะ เงินเนี่ยกว่าจะได้แต่ละบาทบัดนี้เสียดายเด้ก็ยังแซ่บอยู่เนาะค่ะบัดนี้ข้าวมาค่ะ มากินข้าวนำกันเด้อค่ะมื้อนี้มากินข้าวด้วยกันค่ะพี่ๆ
กินข้าวเด้อ
อันนี้ก็บรรยากาศมื้อนี้ก็บ่ฮ้อนปานใดค่ะ เพราะว่ามื้อคืนฝนตกเบิดคืนตื่นมาก็ยังตกจนฮอดอัน9โมงเช้า10โมงเช้าพู้นล่ะค่ะบัดนี้ก็หยุดแล้วก็บ้านนี้ตอนเที่ยง เที่ยง 20 นาทีแล้วค่ะ ตอนนี้ก็มากินข้าวนำกันค่ะแซ่บบ่
Mm.
อันนี้ปรุงใส่แค่รสดีค่ะรสดีผงชูรสแค่นั้นจบเลย เฮ็ดแบบง่ายๆเนาะค่ะเนาะค่ะปาด signature ตำหมึกกรอบมากค่ะปาดตำหมึกกรอบหมึกกรอบตำหมึกกรอบกินยามใดแซ่บยามนั้นข้าวผัดกะเพราผัดแบบใส่พริกแกงนะคะกะเพราพริกแกง หรือว่าผัดพริกแกงนั่นแหละค่ะแต่ว่าใส่ใบกะเพรากินยามใดแซ่บยามนั้นผู้ลางคนเพิ่นบ่มักเนาะค่ะเนาะ แซ่บ แซ่บลืมผัว ทักทายพี่ๆวันนี้วันที่15สิงหานะคะ แม่เฮ็ดหยังให้กินก็กินค่ะ <laughs> มันแซ่บอยู่บ่ปลานี่ ปลาไข่โนเวย์ ไข่มันค่ะพี่ๆฟังนี่ ค่ะมื้อนี้วันศุกร์ weekend ว่าสิไปเบิ่งหนัง <laughs> เบิ่งหนังอัน หนังผี <laughs> ทุกวันศุกร์ก็สิไปจังซี่ล่ะค่ะสองผัวเมีย ดอกค่ะ อัน หนูสิเล่าให้ฟังเนาะอัน ช่วงอัน MotoGP นะคะมีลูกค้ามาพัก เป็นฝรั่งอยู่ออสเตรเลียแล้วมาพักได้2 ปีแล้วค่ะอันนี้เราสิมาปีที่3เนาะคุณเจก็นำเสนออันนี้ไส้กรอกบ้านเฮาแม่พี่น้องค่ะพี่ๆไส้กรอกอันละ12อัน10 บาทบ้านเฮาน่ะ ไส้กรอกหมูไส้กรอกเนื้อ บัดนี้คุณเจก็ไปอันบรรยายสรรพคุณบรรยาย ว่ามันแซ่บ ลูกค้าได้นั่งกินข้าวนำกันที่ว่าพลอยลงใน YouTube อะล่ะค่ะเพิ่นมักมักเพิ่นว่า ถ้าฉันมาอีกเธออย่าลืมเฮ็ดทอดไส้กรอกอันนี้ให้ฉันเด้อก็เลยว่าโอ้ยเนาะฝรั่งผู้ลางคนเขาก็กินง่ายอีหลีเด้เนาะ พลอยเอิ้นว่าไส้กรอกไส้กรอกอีสานเพิ่นว่า ยามใดเอิ้นทอดไส้กรอกให้เพิ่นน่ะเพิ่นมักมักกัน นักท่องเที่ยวจากลูกค้ากลายมาเป็นเพื่อนกัน เพิ่นมาพักปีแรกมัน ก็ได้ฮู้จักกันเพิ่นนี่ เพิ่นมาอีกเป็นรอบสองเพิ่นก็เลยเฮ็ดให้กินค่ะเฮ็ดกับข้าวตำทงตำไทยนี่แหละเฮ็ดให้เรากินเนาะ เพิ่นมักมักค่ะ ฝรั่งบางคนอยู่ง่ายกินง่าย เฮ็ดเมียเฮ็ดหยังให้กินก็กิน สำหรับแฟนหนูนี่ก็บ่ได้ยากค่ะ บ่ได้ว่าเราดอกแต่ก็การกินของเราน่ะบ่ได้ยากค่ะเมียเฮ็ดหยังให้กินก็กิน เราสิบ่กินแค่พวกป่นบ้านเฮาเนี่ยแหละค่ะเรากินบ่เป็นเนาะฝรั่งเนาะนั่น ฝรั่งที่เพิ่นอยู่ออสเตรเลียเนี่ย ออสเตรเลีย เพิ่นมาเที่ยวประเทศไทยทุกปีสินะเพิ่นก็เลยชินกับการกินอาหารแบบนี้นะจ๊ะบัดนี้เฮาเฮ็ดหยังให้กินเพิ่นก็กินได้ <laughs> ก็มีอีกคนนึง ออสเตรเลียคือกันมาคนเดียวพลอยก็ทักทายแล้วอันหมู่เราอันคุณเจก็ทักทายแล้วอะนะคะ บ้านพลอยก็นึ่งไก่นึ่งไก่บ้านไหมจ๊ะเอาไก่ไปนึ่งแล้วก็ตำบักพริกแจ่วแค่นั้นล่ะค่ะ สามีก็กิน บัดนี้ พอเพิ่นนั่นขึ้นมา say hello อยู่บ้านยายพลอยนะยายพลอยก็เลยอัน บิให้กินบินึ่งไก่ให้กินพลอยก็เลยว่าอย่าไปจิ้มเด้อมันสิท้องเสียพลอยว่าจั่งซี้อย่าจิ้มอันบักพริกแดงเฮาเด้อที่ตำอ่ะอย่าจิ้มเดี๋ยวท้องสิเสีย เพิ่นกินเลยเพิ่นว่าบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง เฮาน่ะย้านอันฝรั่งเขาท้องเสีย นึ่งไก่บ้านแล้วก็จิ้มกับอันพริกแจ่วเฮาอันเผ็ดๆเนี่ยค่ะหนูก็ย้านแล้วท้องเสียหนูก็ว่าบ่ต้องกินน่ะ กินแค่ไก่ก็พอน่ะ บ่ได้ห่วงลาวดอก แต่ย้านเขาไปเบิ่งแข่งรถแล้วเขาท้องเสียนะ อากาศก็ร้อนเนาะ บุรีรัมย์ ช่วงที่เขาแข่งรถ MotoGP อะนะ กินเสยบัดนี้ อ้าว ก็เลยว่า ฝรั่งออสเตรเลียกินง่ายง่าย พลอยน่ะพ้อแต่ลูกค้าออสเตรเลีย วันแข่งรถน่ะ เจอแต่ลูกค้าออสเตรเลียมาอีหลี เขามาเบิ่งวันแข่งรถเนาะจ้ะเนาะ สามีพี่ๆ เป็นบ่ อยู่ออสเตรเลียกินง่ายบ่ สามีพลอยอยู่ฟินแลนด์ก็กินง่ายคือกัน นี่มาเว้าพื้นลูกค้า ปีนี้เพิ่นก็สิมาอีกเด้ พี่ๆ คะ เพิ่นสิมาอีก เพิ่นสิมากับหมู่เพิ่น ที่ว่าพลอยไปเจอเพิ่นอยู่กรุงเทพฯ อะนะจ๊ะ มาเป็นลูกค้ากันจะได้เป็นหมู่กันกับสามีพลอย เพิ่นก็ติดตามพลอยอยู่ในยูทูบอยู่เด้พี่ๆ ฝรั่งบ่ถือเนื้อถือโตนะ ฝรั่งแบบว่า ฝรั่งเป็นฝรั่งที่เขาเข้าถึงง่ายนะ เว้าภาษาบ้านเฮาก็เข้าถึงง่าย แบบว่าบ่โอ่งบ่หยังจั่งซี้นะจ๊ะ ผู้ลางคนเพิ่นก็โอ่งแหน่ เพิ่นบ่ค่อยอันนี้เนาะ เพิ่นวางเงินไว้อยู่ข้างเทิง ให้ทิป ให้ทิปค่าเฮ็ดความสะอาด ที่นอน ลากลงมา เพิ่นพักอยู่ห้องเนาะ เพิ่นลากพวกที่นอน พวกปลอกหมอนลงมาซักเองแหม ก็เลยว่าอย่าเฮ็ด อย่าเฮ็ด เพิ่นเฮ็ดเองเบิด <laughs> ตอนแรกก็ย้านเพิ่นท้องเสีย ให้กินไส้กรอก ย้านเพิ่นท้องเสีย ท้องร่วงหยังซี้แหมค่ะ บัดนี้เพิ่นกินแล้วกลายเป็นของโปรดเพิ่นเลย ไส้กรอก ไส้กรอกบ้านเฮา ฝรั่งที่เขามาสิ เขาก็สิมักความเร็วเนาะ รถบิดรถอิหยังซี้แหม ขับรถเร็วๆ จั่งซี้เนาะ เขามักความเร็ว เขาก็สิมาเบิ่งพวกนี้แหละค่ะ ค่าตั๋วแพงแพง เบิ่ง บ่มีวาสนาได้ไปเบิ่ง ค่าตั๋วแพงโพด คนไทยผู้ลางคนเพิ่นไปเบิ่ง เขาก็สิเก็บเงินไปเบิ่งเนาะ เก็บเงินแต่ละปีเพื่อที่จะเข้าไปดู MotoGP จั่งซี้แหมค่ะ รถแข่งระดับโลก เฮาชาวบ้าน สิมีวาสนาได้ไปเบิ่งบ่เนาะ เบิ่งในโทรทัศน์เอา <laughs> ตั๋วสแตนนั่นก็ประมาณ 5,000 บาท 5,000 บาทจ้ะ แต่สำหรับฝรั่งเขาก็บ่แพงดอก แต่ว่าคนไทยเฮาจั่งซี้น่ะแพงเนาะ คนไทยอย่างเราๆ นี่น่ะ หากินเช้าค่ำ อย่างฝรั่งเขามาสิ เขาก็ค่าเงินเขามันหลาย เขาก็จ่ายได้จั่งซี้แหมคะ พอตารางแข่งเขาออกปุ๊บ คนเฮาที่ว่าเขามักอีหลี เขาก็สิจองไว้เลย ตารางออกวันนี้ปุ๊บ เขาก็จองไว้เลยแบบนี้ไหมคะ จองห้องจองที่พักหยังแบบนี้ไหมจ๊ะพี่ๆ เขามาเขาก็อยากเบิ่งนักแข่งระดับโลกเนาะ มาร์ค มาร์เกซ อีหยังจั่งซี้ไหมคะ เฮ้ยพี่ๆ ตำส้มแซ่บหลาย แซ่บ บ่แม่นหยังดอกพี่ๆ เห็นไส้กรอกก็เลยคิดฮอดลาว แล้วเวลาลาวมาสิ ลาวก็มักซื้อของซื้อหยังมาฝากจั่งซี้แหมค่ะ ลาวดีดี เจอลูกค้าก็ลูกค้าดี มีแต่ลูกค้าดีๆ น่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยเนาะ กะจั่งใดกะคอยว่ากันเด้อค่ะ ถ้ามักคลิปนี้พี่ๆ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พลอยเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจ ก็สวัสดีค่ะ